แนวทางที่สามในการรับใช้พระเจ้าของเปาโล อยู่ในข้อที่เก้านะครับเราดูด้วยกัน ทั้งเคฟาสทั้งยากอบทั้งยอนนะครับเป็นเสาหลักของคริสตจักรเนี่ยได้มาจับมือขวาของเปาโลและบาร์นาบัสแสดงว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันเปาโลไม่ใช่ฮีโร่นะเปาโลทำงานเป็นเพื่อนร่วมงานกัน มีทีมงานรับใช้พระเจ้าร่วมกันไม่ใช่ one man show ทำอะไรทำงานคนเดียวอย่างเดียวนะครับ พระเจ้าให้ของประทานกับแต่ละคนไม่ได้ให้ใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับให้แต่ละคนมีของประทานที่มีความแตกต่างกัน และพระเจ้าให้สิ่งนี้มาเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะรับใช้ในแบบที่พระเจ้าใช้เรา เหมาะกับเรา อีกคนหนึ่งก็รับใช้แบบของเขา แล้วก็ในหนทางที่เขาถนัด